สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก
สปานโทรศัพท์เธอมีรหัสไหมจ๊ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์นะคะ
ก็ยังไม่ได้กดถ่าย
คุณนายสวนผักนะคะ
แป๊บแป๊บหนึ่ง
เค้กจากคุณสมร USA นะคะหกปอนด์นะ
ไม่มีไม่มีไหนบอกว่ามีเดี๋ยว
นี่นะคะโอ้โห
หนาตึบเลยนะ
เค้ก
สุดยอด
โทรศัพท์ค่อยเป็นอะไรเนี่ย
ใหญ่มากใหญ่มากเลย
หกปอนด์
อลังการงานสร้างเลยนะคะ
โทรศัพท์ค่อยมันร้อนว่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
เค้กก็เป็นเค้ก มะพร้าวด้วยนะคะทุกคน
มะพร้าวสดมะพร้าวอ่อนอย่างดีสวยงามนะสามสองเริ่ม
มะพร้าว
จ้ะ
ป่ะคุณผู้ชมนะฮะเราจะไป เซอร์ไพรส์วันเกิดให้ป้าสวนผักต้นไม้ผมนะ นี่นะจากคุณพี่สมร USA นะครับผมนะ ท่านชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะอวยพรวันเกิดป้า แต่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมนะครับโอ้ขาตั้งกล้องช่องนี้ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ โอ้อ๋อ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 ไม่หลบหน่อย
ไม่หลบไม่หลบเขาใหญ่แล้วเขาใหญ่เขาไม่หลบนะ
เอามาสิรออะไร
จุดเทียนก่อน จุดหรือยังเทียน ซาปาน โอ้ รอลุงช่างมาก่อน
จุดไหมครับ
จุดเลยจุดเลย
เอาเลยเหรอ
จุดที่โพสจุดไหม
ครบหรือยัง
นะรอแต่ลุงถือแหละ
แล้วของทานตะวัน
ของทานตะวันล่ะไม่ออกมา
เดี๋ยวผมไปเอาในในบ้านนะ
ก็เอามัน
ไปเดี๋ยวผมจะอ้อมไป
โอเค
ตอนเขาลุมๆกันอยู่
โอเค รอลุงก่อน
เอาน้องเหรอลูกเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เป็นช่วยเราเนาะ
กำลังเดือดนะกำลังเดือด
นี่นะคะไปดูสาวๆมาจากไหนนี่สาว
ๆพาถุงทองไปหาหมอมา
โอ้
ตอนแรกลิ้นเป็นสีม่วงเลย
โอ้
ช็อกตาค้างน้ำลายฟูมปากเลย
โอ้ไม่สบาย
ใช่มันเป็น heat stroke มันร้อนจัด
อืมเหมือนนั่นแหละ
อันนี้ถุงทองนะลุง อันนี้ชื่อถุงทอง
นี่ถุงทอง
แพงยิบหายเลย
ไม่ใช่ที่ลุงเรียกเมื่อกี้
แพงมาก หมอบอกว่า
ไม่ใช่ที่ลุงเรียกเมื่อกี้
ช็อกแล้ว
หน้าร้อนไม่ตัดขนเขาออกครับ
ว่าจะตัดอยู่
ที่ญี่ปุ่นเขาก็งั้นนะเวลาหน้าร้อนเขาตัดออกหมดเลย
ไปหาหมอมาลุง
โคตรร้อนเลย
ช็อก ไม่มันเล่นพามันเล่นอยู่ไม่ได้เล่นในห้องแอร์มันเลยช็อก
แล้วออกมาทำไม
ก็ไปหาหมอมา
มันเหมือนคนใส่เสื้อแขนยาวตอนนี้
ร้อน
อยู่ในยิ่งร้อน
แม่
กันมาหิมะเป่าเค้กให้ป้า
นี่นะคะโอ้ จุดเทียนนะคะ จะไปเซอร์ไพรส์คุณนายสวนผัก
เทียนไม่ดับใช่ไหมแบบเนี้ย
สับครับผม
เสือทำให้เสือทำอะไร
สี่ห้าหกหก
สี่ห้าหกหก
สี่ห้าบวกหกไม่ถึง
สี่ห้าแล้วก็ทำเลขหกเกิดปีหน้า
สี่ห้าย่างสี่หกบอก
ห้าย่างสี่หก
ป้าน่ะสองศูนย์ใช่ไหมลุงสองศูนย์บ่
สองสอง
สองสองเหรอ
กับปีนี้หกเจ็ดนี่
อืม
ศูนย์กับสี่เจ็ดเพื่อนเนาะ
ใช่
ไปปล่อยไปแล้วเนาะเอาน้องก่อนปีหนึ่งก็สี่แปดเลยเด้
แสดงว่าน้องเขาปีนึงเนาะ
ผมก็สิงหานี่ก็สี่
นี่ว่าผมป้านะน้องเขาปีนึง
นี่ก็ต้องหนึ่ง
อืม
อันนี้ฉีกออกมามาเดี๋ยวดู
แอดมินเนี่ย
ไปกันค่ะ
ลุงกล้องอยู่ไหนเราเจอแล้วเจอแล้ว
สามสองเริ่ม
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกรอบนึงครับผม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ลองพี่นันตะวันไหมครับลองพี่นันตะวัน
เอาไปเลยเอาเป่าก่อนเดี๋ยวอธิษฐานก่อน
อ่าอยู่คนละ
อธิษฐานลูกอธิษฐานก่อนค่ะ
โอ้โห
มันเกิดแล้วเนี่ย ได้กินเนี่ยวันนี้นอนหรือยัง คนอะไรอธิษฐานนานนาน
นี่จะขอ
ไม่ได้เป่าทีเดียวดับ
ทานตะวันครับ ของพี่ทานตะวันเป็นไอติมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
รู้สึกว่าเป็นไอติม
มีอีกก้อนหนึ่งนะฮะ
แล้ว
จาก
แล้วใครทางรอบเนี่ยได้นะ
แอดทานตะวันนะฮะ
Happy birthday
to you
บอกว่า
เย้
เต็มเต็ม
ด้วย
นี่ครับ
สำหรับวันคล้ายวันเกิดปีนี้ของป้าแตนนะครับ
เปิดไฟได้แล้ว
ที่อายุ
ตรงประตู
ปีนี้ก็ครบรอบปีสี่สิบเจ็ดนะสี่สิบเจ็ดอย่าเพิ่งนะลูกนะ
สี่ห้า
เออ
เดี๋ยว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 
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยอายุ สี่สิบห้า ปีก็เหมือนกับที่เถือบอกว่า เป็นช่วงเบญจเพสรอบสามนะครับ ทุกคนเกิดมาก็ต้องมีวัยเบญจเพสทุกๆคนนะจาก ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้านะก็ให้อ่าต้องขอบคุณกันเนาะขอบคุณอ่าคุณสมรนะครับ USA แล้วก็น้องทันตะวันนะครับที่มอบเค้กวันเกิดให้กับป้าแตนปีนี้นะครับ ก็ขอให้ป้าแตนมีความสุขสมหวังนะครับในทุกๆสิ่งที่ปรารถนานะครับ เป็นแม่ที่ดีของลูกทั้งสองนะครับ
ขอบคุณค่ะทุกคน
Happy birthday
Day to you
ก็ขอให้ป้าแตนมีความสุขความเจริญนะคะ ครอบครัวของป้าแตนขอให้สมหวังทุกประการนะคะ ขอให้อบอุ่นด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
สาธุค่ะขอบคุณคุณ
ตรงไหน
เพชรสมรใช่ไหม
คุณสมร
คุณสมร USA นะคะ แล้วก็ทานตะวันด้วยแล้วก็เมื่อเช้านี้ด้วยนะหัวสามก้อนอยู่ตรงไหน
ที่ตู้
ในที่ตู้ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำอวยพรที่ป้ากำลังไลฟ์สดอยู่ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรแล้วก็กำลังใจทุกทุกอันเลยทุกอันเลยด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะ
อยากกินเลย
เฮ้ย
ก็อ่ะวางก่อนเนาะ
Happy birthday ก่อนจะได้กินแอดมิน
เขามาเขาบอกแล้ว ไปข้างนอกเขามีอะไรกัน
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ความลับ